สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เริ่มลายใหม่แล้ว เริ่มไว้แต่มื้อคืน ลายนั้นแล้วแล้วก็มาเริ่มใหม่เลย เร่งเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด หาเงินเที่ยว หาเงินไว้ถ้าไปเฮ็ดบุญปีใหม่ ฟ้าวส่งไปให้เขาเจ้า ลายนี้น่าสิไปไวอยู่ดอก มื้อคืนก็เฮ็ดคราวเดียว มันก็ธรรมดาไง ลายพวกนี้ นี่ก็ธรรมดาที่ยายเคยเฮ็ดแล้วนี่ ยาย ลายนี้ แต่ลายนี้ก็บ่ยาก บ่ยากเกินเฮาดอก ลายใดก็ได้ อันนี้ยายใส่เชือก 2 มิล มันน้อย ยายก็เลยเฮ็ดทบ เฮ็ดเชือกทบกัน เท่ากับว่าเป็นเส้นคู่อะ เชือกคู่ ใส่คู่กัน มัดซื่อๆ นี่ล่ะ มัดท่าเดียวนี่ล่ะ มัดแบบเดียวกันเลยนี่ มัดเจ็ดเทื่อ สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็บิดเลย บิดทางนี้ เฮาก็มัดทางนี้ ก็แค่สอดซ้ายสอดขวานี่แหละ ธรรมดานี่แหละ คือจั่งเคยเฮ็ดน่ะ ปกติเฮาสิสอด มัดสองเทื่อ ก็เทื่อหนึ่งสอดซ้าย เทื่อหนึ่งก็สอดขวาไป แต่คันเฮามัดแบบนี้ เฮาต้องการให้มันบิด บิดซ้ายเฮาก็สอดขวา บิดขวาเฮาก็สอดซ้าย แค่นั้น มันก็บิดแล้ว เฮาบ่ต้องอิหยังมากมาย มันก็เลยไปไวไง ลายนี่ เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย มันก็แค่ มัดไปทางเดียวกัน มันก็บิดแล้ว เห็นบ่ ก็บิด ยายก็ไปถางสวน มันรก ละลามเข้ามาจนว่าฮอดเรือน ติดเกิดขึ้นมา มาแทรกอยู่นำเลาะข้างกำแพง ต้นไม้ก็ได้ ก็ได้ไปถาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ล่ะ นี่ลายบิด ลายนี่บ่ อันนี้ เดี๋ยวยายเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ ตัดเชือกก่อน เราใส่เชือกสองสี สีละสองเส้น เห็นบ่ มันก็เบิ่งจั่งซี้ มันก็คือสีเดียวกัน มันสิแยกกันบ่ค่อยออกปานใด นี่ อันนี้สีนี้ ตัวนี้สีนี้ มันสีใกล้ๆ กันเห็นบ่ สีคล้ายๆ กัน ฟ้าเขียวกับฟ้าซื่อๆ ทบเคิ่ง ทบเคิ่งให้มันได้เคิ่ง แล้วก็คล้องลักษณะนี้ ก็มัดคือเก่า แค่นั้น ปกติมันสิเรียงกันแม่นบ่ล่ะ ยายสิมัดเรียง อันนี้ให้มัดคล้อง เห็นบ่ คล้อง ปกติยายสิเรียงแม่นบ่ล่ะ ก็มัดคือเก่า มันมีวิธีมัดอยู่แค่สองอย่างสองแบบนี่แหละ มัดเมคะเม แต่ว่าเฮาสิเอาอัน มัดไปลายใดแค่นั้นแหละ มันก็สิเปลี่ยนของมันไปเองลาย ก็เอามาต่อคือเก่า ต่อกัน แยกกัน เห็นบ่ มันสิมีสี่คู่ ก็แยกเอาฝั่งละสองคู่ แค่นั้น บ่มีหยัง ก็มัดคือเก่า วิธีเฮ็ด วิธีอันมัดมันก็มีอยู่แค่นี้ล่ะ <laughs> มัดกันแค่นี้ ส่ำนี้ มันเปลี่ยนลายว่าเฮาสิมัดไปแบบใดแค่นั้นเอง เฮาดึงแค่สลับไปเป็นซิกแซกซิกแซกเฉยๆ รอบนี้ก็ ตอนแรก ตัวนี้มันพาดมาทางนี้แล้วแม่นบ่ เฮาก็สิพาดไปทางนี้ ก็จับเส้นแรก คู่แรก พาดมาทางนี้ เส้นนี้ มัด นี่ล่ะ มัดแบบหนึ่ง นี่อีกแบบหนึ่ง มีอยู่สองแบบวิธีมัด มัดแบบเมื่อกี้ แล้วก็มัดแบบนี้ แค่นั้นวิธีมัด แต่เราสิมัดไปทางใดนั่นอีกแบบหนึ่ง มันก็สิ เราเบี่ยงไปทางใดมันก็สิเป็นลาย เปลี่ยนลายไปเลยนะ มันสิเปลี่ยนลายแบบอื่นก็เพราะว่าเราเบี่ยงเส้นไป เบี่ยงเชือกไป แต่วิธีมัดก็มัดแบบเดิมคือเก่า แบบเดียวเบิด มัดน่ะ การมัดสิมีอยู่แค่นี้ล่ะ การมัด มันก็สิเป็นซิกแซก แล้วเราก็ต่อทางนี้ก็สิไปเรื่อยๆนะ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นลักษณะคูณ เห็นบ่นี่ คูณมัน เราก็มัดแบบนี้ มัดเสร็จแล้วเราก็มัดตรงนี้ อันนี้สิบ่แม่นลายละเอียด ยายก็เลยใช้เชือกสองเส้น คันลายละเอียดสิเอาเนียนๆละเอียดน่ะ เราก็เอาใช้เชือกเส้นเดียว บัดนี้เราก็ คือลายก่อนน่ะ ที่ว่าขาวชมพูน่ะ ลายกลีบบัว ลายที่ยายเอิ้นลายขนมชั้น <laughs> อันนั้นน่ะใช้เชือกเส้นเดียว 2 มิล 2 มิลครึ่ง อันนั้นเชือก 2 มิลครึ่ง ลายนั้นน่ะ ใช้เชือกเส้นใหญ่เฮ็ดน่ะ มันเฮ็ดยากลายนั้น เพราะว่ามันเป็นลายละเอียด ถ้าใช้เชือกเส้นใหญ่เฮ็ด มันต้องเฮ็ดอีกลายหนึ่ง ลายที่แบบว่าหยาบๆ ลายที่บ่ละเอียดปานใด จักเวียกอิหยังก็หลายหาย อยากมีจัก 100 มือ 1,000 มือพู้นน่ะ อยากเฮ็ดให้มันได้ทุกอย่าง อันนั้นก็อยากเฮ็ด อันนี้ก็อยากเฮ็ด โอ้ย ไปทางใดก็มีแต่เวียก คนผู้เดียว อันกำลังเฮ็ดอยู่ก็หัวสมองก็คิดไปลายอื่นอีก <laughs> คนอิหยัง นี่ เห็นบ่ ก็สิเป็นลายจั่งซี้ เนี่ย ตัวนี้มันสิบ่ค่อยละเอียดปานใด มันเป็นลายแบบนี้ ลายบ่ละเอียด อันนี้ก็เพิ่งสิแล้วนี่ บ่ทันได้ใส่ซับใส่ซิป ว่าสิลงไปเฮ็ดก็บ่ได้ไปเฮ็ด ขึ้นลายนี้แล้วก็เฮ็ดลายนี้ไปต่ออีก <laughs> คาอยู่นี่ อันนี้สิเป็นแบบสะพายบ่า คล้องศอกก็ได้ สะพายบ่าก็ได้ แต่ตัวนี้สิเป็นแบบว่าคล้องศอกอย่างเดียว เนี่ย ลายขนมชั้นที่ยายว่า ตัวนี้มันต้องใส่ละเอียด เฮ็ดละเอียดตัวนี้ อันนี้ใส่ซับใส่ซิปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ซับซิปเฮ็ดคราวเดียวหั่นล่ะ บ่ได้ยากดอก <laughs> ใส่คราวเดียว ใส่แล้วแล้วก็บินด่วนตรงไปนู่นล่ะ ขอนแก่น เพิ่นสั่งไว้ห้าลาย หัวแต่ได้สามลาย <laughs> สองสาว สองสาว แสนหวาน หวานกับเค็ม นี่ล่ะ <laughs> เวียกยาย เฮ็ดอยู่ไวๆ อันนี้ก็สิเป็นสีประมาณว่า ประมาณหยังล่ะ บอกบ่ถูก เว้าบ่ถูก สีออกประมาณว่า ก็บ่หวาน ก็บ่เข้ม อยู่ประมาณ เขาเอิ้นอิหยัง ประมาณแบบว่า ได้ทุกสถานการณ์นั่นแหม ใส่แบบงานไปแบบทั่วไปหั้นนะ ใส่ได้ทั่วไป กลางๆ สีอยู่กลางๆ ก็ บ่ถึงกับว่าฉูดฉาด บ่ถึงกับว่าสิเรียบร้อย บ่ถึงกับสิหวาน อยู่ประมาณกลางๆ นั่นล่ะ <laughs> บ่ได้ไปเฉพาะงานใด ได้ทุกงาน แบบใส่ได้ทุกมื้ออะนะ บ่หรู บ่หรูบ่โล <laughs> บ่หรูบ่โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แม่นบ่ล่ะ เทิงเว้าเทิงเฮ็ดก็ตะเลิดตะเลยไปทั่ว เฮาบ่ได้หมุนเด้ มันหมุนของมันเอง มันสิบิดของมันเอง ปล่อย พอแต่ปล่อยมันก็บิดเลย ปานปอกะบิดแหม วางปุ๊บปล่อยปั๊บโลด ก็บิดอยู่คือปอกะบิด <laughs> แต่ก็งามเด้ล่ะ ลายมันก็ทรงมัน มันก็เป็นแปลกๆ ดีอะเนาะ พอแต่วางปุ๊บมันก็สิบิดของมันเองเลย ตั้งแต่บ่ทันได้วาง จับไว้อยู่ปานใดก็ยังบืน บืนบิดอยู่ ขืนมือเฮาอยู่ไถในไถในอยู่ <laughs> ต้องดึงไว้เด้ ยายต้องดึงไว้เด้ มันสิบิด มันอยากบิด น่าสิไปไวอยู่ตัวนี้ น่าสิจักสี่ห้า ถึง 5 มื้อบ่ 3-4 มื้อเท่านั้น นี่ขนาดยายเฮ็ดมื้อคืนเด้นี่ คืน เฮ็ด 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3-4 ทุ่ม เป็นลายโปร่ง ลายนี่มันโปร่งๆ โปร่งก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราใส่ซับ เนี่ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเด้อ แล้วคลิปหน้าก็ เดี๋ยวก็สิมีอีก เฮ็ดไปเรื่อยๆ มีหลายหลายแบบหลายลายกระเป๋านะ เฮ็ดตลอด เฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะ ถ้าเบิ่งเอา มันก็บ่มีอิหยังแบบใหม่ๆ หรอก การผูกการหยังก็ผูกอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ยายก็เฮ็ดข้างเดียวก่อนนั่นนะ เพราะว่ายายหัวแต่เริ่มไว้ บ่ทันได้ได้รอบโตปานใด ได้ประมาณซีกเดียวก็ประมาณ 12 13 นิ้วน่ะ มาตรฐานมันน่ะนะ 13 14 นิ้ว เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าสะพายสำหรับใส่ของจุกจิกไปทำงานซื่อๆ มันบ่แม่นกระเป๋าใส่พวกของอิหยังใหญ่ปานใดหั้นนะ เป็นกระเป๋าสะพายไปเฮ็ดงานซื่อๆ ติดตามยายเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะ เดี๋ยวยายก็มีเฮ็ดไปเรื่อยๆ มีใหม่ ลายใหม่ลายหยังมาเรื่อยๆล่ะ สนับสนุนยายแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ซอยแชร์ให้ยายแหน่เด้อ แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า